เป่าอีก เป่าอีกแล้ว อุ้ย มาแล้ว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 เสียงมาแล้ว อุ้ยสวยไหมเนี่ยเวเหมือนเวแต่งหน้าเลยเนี่ย ดั้งโด่งไหมคะ เวดั้งโด่งไหมคะ โด่งเหรอ โด่ง เวดั้งโด่งค่ะ เวสวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยเนาะ เวสวยเนาะ เป๊ะเวอร์ ไหนเวเป๊ะเวอร์ เป๊ะเวอร์เร็ว <laughs> ไม่ใช่ เป๊ะเวอร์ เป๊ะเวอร์ เออเก่งมาก <laughs> ชูนิ้วด้วย ชูนิ้ว เป๊ะเวอร์ เออ ชัดมาก เก่งมาก เก่งไหมคะ เก่งมาก Good girl Good girl Good girl Good boy See you Money Hero <laughs> เก่งไหมคะ เก่งจังเลยเนาะ เก่งมาก Beautiful ไหมคะ Very beautiful ไหมคะ Hello Hello แล้ว Hello Money Hero <laughs> สวัสดีค่ะ Money Hero โอ้ย ป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊าไหนป๊าป๊า
Morning และสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ เสียงยังไม่หายเลยนะฮะ ยังมีอาการน้ำมูกอย่างเดียว จะเรียกว่าน้ำมูกไม่ถูก เหมือนกับมันติดอยู่ใน ไซนัสอ่ะ <laughs> ไม่ได้เป็น running nose แบบไม่ได้น้ำมูกไหลออกมานะฮะก็มันติดอยู่ข้างในครับ เสียงมันก็เลยดูทุ้มๆแปลกๆนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูหุ้นที่ให้ไว้ของเมื่อวานกันก่อนเลยเนาะ OSP ยังใช้ได้นะครับ ขอขยับ stop loss เลยแล้วกันนะฮะ มาไว้ที่ 14.50 AP ยังสวยอยู่ครับ ขยับ stop loss ขึ้นเป็น 8.8 ศุภาลัยใช้ stop loss เดิมนะครับ 16.7 PR9 ใช้ stop loss เดิมนะครับ 21.8 Human สวยนะครับ ขยับ stop loss นะเป็น 7.95 นะครับ แล้วก็ MGI ตอนนี้ไม่แย่แต่ไม่สวยนะ stop loss 11.8 นะครับ ก่อนจะไปดูของวันนี้เดี๋ยวเช็คตลาดกันก่อน เป็นยังไงสรุปได้ short ไหม ตัวนี้เป็นการสะสม short เนาะ ซึ่งในกลุ่ม TFEX จะได้สะสมประมาณบ่าย 3นะครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมยุ่งทั้งวันเลยของวันที่3 3/3นะคือวุ่นวายมากตลอดทั้งวันแล้วก็เหนื่อยมาก แทบจะไม่ได้อัปเดตนะในกลุ่มนะแต่ว่า สุดท้ายแล้วก็ได้สะสมกันอยู่เนาะเป็นการสะสม short แล้วก็ น่าจะเลยการสะสมแล้วด้วยนะครับเพราะว่า เขาลงมาปิดลึกเกินไป เดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้นะอ๋อโทษทีต้องเป็นวันที่4เนาะของเพื่อนๆคือ4มีนานะครับส่วนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้คือ3มีนา ถ้าวันที่4มีนาเนี่ย มันยังอยู่ในโซนนี้นะครับ นี่นะ สะสมได้เลยครับเป็นแท่งสีเขียวก็ได้ สีแดงก็ได้ครับขอแค่อยู่ในโซนแต่ถ้าหลุดลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยไม่เล่นแล้วนะครับก็คือข้ามไปเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูเซ็ต50เนี่ย คือถ้ายังอยู่ใน770 755ถึง770เนี้ย สีเขียวก็ได้นะ สีเขียวก็ได้สีแดงก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นสีเขียวข้างบน อย่างนี้นะ ไม่เล่นนะครับ เล่นกรณีเดียวจะสะสมได้มีกรณีเดียวนะครับก็คือเกิดในกลุ่มเนี่ยเกิดฮารามินะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ข้ามไปปล่อยมันไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นของวันนี้เนาะมีอะไรบ้าง มี FM อันนี้สวยนะครับ Stop Loss อยู่ที่ 3.62 แรลลี่ได้ไม่น่าเกิน4บาทนะครับ เมเดสวันนี้ต้องเล่นเหนือ 8.35 ถึงจะซื้อ ถ้าต่ำกว่านี้ไม่เล่นนะฮะเพราะว่ามันมีแรงขายกดของเมื่อวาน ต่อด้วยพี่น้อง PM กับ PT XD วันเดียวกันทั้งคู่แล้วก็เป็นการ XD แบบกำไร เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะวันนี้ ถ้าแท่งเป็นสีเขียวนะครับของ PM เอาแค่นี้ก็ได้ครับ 9.25 ขอให้เป็นสีเขียวเล่นได้นะครับ แล้วก็ stop loss จะไว้ที่ 9 บาทถ้วน ส่วน PT ก็เป็นแท่งเขียวเหมือนกันนะครับเหนือ 10 บาท 30 ตังค์เล่นได้เลยนะครับ stop loss 10.1 เอาไว้ที่ 10 บาทก็ได้นะครับ stop loss ต่อด้วย SAT เป็นสะสมเนาะ stop loss 11.9 เตรียมที่จะจ่ายปันผลโห จ่ายโหดจังเลยวะ ฮะ โอ้โห จ่ายปันผลบาทหนึ่งเลยเหรอ 1.24 อ๋อ เฮ้ย น่าลุ้นนะ น่าลุ้นนะฮะ ถ้าปันผลมาแล้วมันไม่ได้ต่ำกว่าโลตรงนี้นะ มีโอกาสขึ้นต่อนะ เดี๋ยวรอดูต่อนะครับ SCC เกิด Morning Star แต่ว่าไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เล่นได้ 3-5 วัน Stop loss อยู่ที่ 127 SFLEX นะครับ ตำแหน่งนี้จะเล่นก็ต่อเมื่อวันนี้ อยู่เหนือ 2.74 ถ้าทำไม่ได้ไม่เล่นนะฮะ ถ้าทำได้ก็ให้ stop loss ที่ฐานของแท่งวันนี้เลย อยู่ตรงไหนก็คือตรงนั้น SNNP stop loss 12.1 อันนี้น่าสนใจเพราะว่า ตำแหน่งการพักตัวมันดีนะครับ ถ้าเกิดชุดนี้มันพักตัวแบบลงปกติเนาะเนี่ยกรอบ sideway ของมันเนี่ย ก็จะข้ามไปนะ แต่ว่าตำแหน่งนี้คืออยู่ดีๆ พักแล้วก็ดึงงัดกลับคืนขึ้นมาเลย อย่างนี้มีโอกาสไปต่อนะครับ ก็วาง stop loss ใช้ 12 บาทก็ได้ครับ 12.10 ก็ได้ แล้วก็มีโอกาสแรลลี่ได้นะครับ 13.5 อย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ ตัวสุดท้าย TVO อย่างนี้สวยใช้ได้เหมือนกันครับ stop loss จะอยู่ที่ 22.3 แนวต้านก็นู่นแหละ ประมาณ 24 บาท จบลงไปแล้วนะครับ ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดสามารถไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามนี้ไว้ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันในช่วงท้ายคลิป โอ้มียอดวิว 4,500 แล้วเว้ย นะดูดีขึ้นนะ จาก 3,800 กับ 4,100 นะฮะอ่ะ ก่อนจะไปนะฮะ เรามี ตัวแพ็กเกจสมาชิกของช่องนะครับ ระดับ 300 และ 450 นี้ได้เหมือนกันเนาะก็จะมีรายการหุ้นดีราคาถูก รายการสอนหุ้น แล้วก็ จะมีแผนเทรดให้ทุกๆ สัปดาห์นะครับ ลงให้ทุกวันอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดเป็นระดับของการเรียนรู้เนี่ย ไอ้ข้างบนนี่จะดูได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถดูคอร์ส Elliott นะครับ มีคอร์ส TFEX ที่ยังอัปเดตอยู่นะครับ แล้วก็มีรายการวิกฤตเสื่อมศรัทธาในตลาดหุ้นไทยนี่ก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็จะมีการอัปเดตตัว TFEX S50 ให้รายสัปดาห์ด้วยครับ750 นี้คุ้มมากนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเป็นระดับการเรียนรู้ขยับมาเรียนกับพวกเราได้นะ โอเค หรือสงสัยยังไงก็สอบถามมาที่ไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยเนาะ อ๋อใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม TFEX นะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์จะมีเบอร์ใหม่อีกเบอร์หนึ่งครับ ตอนนี้เรามีทีมงานนะหลังบ้านเพิ่มขึ้น ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ 2 เบอร์นะตอนนี้ก็รับสายก็ไม่ทันแล้วนะ มาดูกันต่อมีอะไรบ้างแนวโน้ม CHG แท่งล่าสุด volume เยอะมาก ถือเป็นแท่งกลับตัวได้ไหมครับ CHG แท่งนี้ใช่ไหมครับ ก็อย่างที่เล่าในคลิปที่แล้วนะครับมันจะต้องเกิดจากกองทุนหรือสถาบันหรืออะไรบางอย่างที่ มีเงิน มหาศาลนะครับที่เข้ามา ขายแล้วก็เข้ามาซื้อหุ้น หลายๆตัวเนาะ แต่อย่างตัว CHG เนี่ยคือตำแหน่งเนี่ยมันไม่สวยนะครับ อันนี้คือตามตรงเลย ตำแหน่งของการซื้อยังไม่เกิดเดี๋ยวเรารอดูการพักตัวตรงนี้ก็ได้ครับ สัก4วันนะฮะ วันเนี่ยแท่งนี้นับ1นะครับแล้วก็2แล้วก็3แล้วก็4ถ้าเกิดตำแหน่งเนี่ยตรงนี้นะมันเป็นการพักตัวอย่างนี้นะ อย่าเพิ่งเล่นครับปล่อยไปก่อนแต่ถ้าเกิดการพักตัวเนี่ย ชุดเนี้ย4วันที่จะเกิดขึ้น ตำแหน่งแบบนี้เลยนะฮะสามารถเล่นได้ นะก็ต้องรอดูพฤติกรรมราคาก่อนนะ สวัสดีครับอยากศึกษาวิธีการเทรดของคุณพืชคร่าวๆได้จากคลิปไหน ครับจะได้ฟังวิเคราะห์เข้าใจครับ จริงๆในรายการติวเข้มก่อนเทรดนี่ก็เป็นเทคนิคที่ผมเอามาแชร์ให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับ จริงดูเรื่อยๆน่าจะเข้าใจนะ เพราะว่าอธิบายค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ หรือว่าไม่ง่ายวะไหนลองคอมเมนต์หน่อยว่าฟังผมรู้เรื่องหรือเปล่า <laughs> หรือว่าผมรู้เรื่องอยู่คนเดียว ไปดูกันต่อครับ สวัสดีค่ะอาจารย์รบกวนสอบถามเป็นความรู้หน่อยค่ะฮาน่าเนี่ยร่วงลงมาเยอะวันศุกร์ที่28 กุมภาพันธ์ มีการด้อยค่าเงินลงทุน หมายความว่าอย่างไรควรสะสมราคานี้ไหมคือที่เขาไปลงทุนในต่างประเทศใช่ไหมครับ การด้อยค่าเงินลงทุนเนี่ยหมายถึง <laughs> จะดีไหมนะ <laughs> จะดีไหมเหมือนกับตีว่า เงินลงทุนนั้นน่ะมันเจ๊งไปครับ ก็ดูว่าตีเจ๊งไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็อารมณ์ประมาณนั้นนะประมาณนั้น เหมือนการสำรองหนี้ อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ มันก็เลยเป็นข่าวร้ายไงแล้วก็เลยทำให้ฮาน่าเนี่ยร่วง รู้สึกผมทำคลิปใน TikTok อยู่นะก็สามารถไปดูได้นะฮะ ฮาน่า เนี่ย ยับเลยนะ ร่วงลงไป 20% นะฮะยับ ตรงนี้ไม่ได้มีสัญญาณนะครับไม่มีสัญญาณชีพ นะโอเคไหม แบบนี้ไม่มีสัญญาณชีพนะฮะยังลงต่อนะอย่าเพิ่งเข้าไปเล่น แนวโน้ม EA AKR Clinic iNet โอเค แต่ละตัวมา EA ก่อน EA เป็นขาลง ยังคงลงต่อนะตรงนี้เป็นการซึมแล้วก็ลงต่อน่าจะหลุด2บาทนะครับในที่สุดนะจริงๆ EA นี่เราน่าจะพูดกันมานานแบบนานมากๆเลยนะ ที่มันแบบหลุดแนวรับที่ไม่ควรหลุดอ่ะผมจำไม่ได้แล้วแต่มันนานมากแล้วนะฮะไม่ควรเล่นนะถึงปัจจุบันก็ยังไม่ควรเล่นนะครับ AKR AKR เป็น sideway นะครับกรอบนี้คือการชนต้าน ต้องรอดูว่าเขาจะ ตึงได้สักเท่าไหร่ ถ้าเกิดตึงแล้วสุดท้ายเบรก 1.06 ได้นี่คือไปเลยนะฮะจะกลายเป็นขาขึ้นเลยก็ตัวนี้น่าสนใจนะครับก็ลองดูแล้วกันแต่ถ้ายังผ่านไม่ได้ก็มีโอกาสโดนกดลงนะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วย ส่วนคลินิก ในขึ้นย่อยสวยนะครับเดี๋ยวรอเก็บแถวๆผมว่าน่าจะประมาณ 27.5 นะ เดี๋ยวรอดูสัญญาณการกลับตัวอีกทีหนึ่งนะครับมีโอกาสที่จะเก็บได้ ส่วน iNet เนี่ย lower high นะครับมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ lower low ก็มีโอกาสเคลื่อนตัวลงต่อครับแต่เป็นการเคลื่อนตัวลงแบบช้าๆ อยากให้อาจารย์แนะนำครับว่าจังหวะไหนควรขายทำอะไร TFEX ต้องใช้คำว่า ปิดสัญญา เนาะ มันจะไม่มีการซื้อไม่มีการขายนะใน TFEX นะ มีแต่การเปิดนะครับการเปิด position กับการปิด position นะครับ เมื่อไหร่จะควรปิดใช่ไหมครับเช่นมองเห็นสัญญาณอะไรบ้างจริงๆอ่ะตัว S50 นะ S50 S25 จริงๆพาขายไป3รอบแล้วนะ <laughs> ฮะผมน่าจะพาขายไป3รอบแล้ว ไม่แน่ใจว่า ตามยังไงหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าในกลุ่มตัว TFEX นั่นน่ะคือ เฮกันไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าบางคนก็ยังไม่ขายก็มีนะก็ยังรันถ้าใครรันเนี่ย120 จุดแล้วล่ะตอนเนี้ย <laughs> แล้วเราก็บอกอยู่แล้วว่าเราไม่ได้เล่นแบบเล่นสั้น time frame ที่เราดูคือ time frame day แล้วก็ไม่สนับสนุนการเล่นสั้นในจังหวะแบบนี้ คือมันจะมีจังหวะที่เล่นสั้นครับมีพี่คนหนึ่งแบบมาแบบแกจะเถียงคอเป็นเอ็นตลอดเลยยังไงผมก็ต้องเล่นสั้นผมต้องเล่นสั้นให้ได้ คือพี่ในสภาวะตลาดที่มันแบบมีความได้เปรียบในชุดของขาลงอะโอกาสทำการ short แทบจะ short ตรงไหนก็จะกำไรเนี่ย พี่ก็พยายามจะสวนจะ L จะ L กูอยากจะ L หรือ short กูก็ short ในตำแหน่งที่มันเสียเปรียบที่สุดอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้จะว่าไงแต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดมีสัญญาณที่มันจะปิด position ในการ short ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ แต่ก็แชร์ให้ดูทุกวันนั่นแหละ MSCI Rebalance ครับ PTGC ช่วง AGC ครับและอีกหลายตัวโอเคนี่เข้ามาให้ข้อมูลเนาะว่าตัว น่ากลัวนะ MSCI เนี่ย คืออารมณ์เหมือนกับเราไปลงทุนในต่างประเทศนั่นแหละแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องลงทุนอะไรใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนฝรั่งมาลงทุนในบ้านเราไม่เหมือนไม่ใช่เหมือนคือฝรั่งมาลงทุนในบ้านเรานั่นแหละมันก็จะดูว่า MSCI ให้น้ำหนักอะไร <laughs> นึกออกไหม เขาก็จะมีเกณฑ์ของเขานะครับ อันไหนหลุดเกณฑ์เขาก็จะลดน้ำหนักลงไปซึ่งมันก็จะเกิดปริมาณแบบวอลุ่มโดดไปโดดมา แต่โดยทั่วไปก็จะเกิดขึ้นช่วงปลายเดือน นะแล้วก็จะมีช่วงปลายเดือนสำคัญสำคัญแบบปลายเดือน6อะไรเงี้ย ปลายเดือน3ปลายเดือน6เนี่ยพวกสำคัญนะ เพราะมีโอกาสที่คนจะถอนเงินออกนะฮะ โอเค อ่ะ จบลงไปแล้วนะครับ ก็ ผมยังแนะนำเหมือนเดิมนะฮะถ้าหุ้นเรื่องของหุ้นรายตัวเนี่ยหุ้นไทยเนี่ยเผาได้เผาไปก่อนนะครับมันจะมีหุ้นติดสแกนให้ดูทุกวันนั่นแหละแต่ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเทรด นึกภาพไหมฮะเราแค่เฝ้าดูเฉยๆก็ได้ครับสิ่งที่ผมแนะนำมีแค่3อย่างนะครับ1ก็คือเก็บเงินสดนะครับ2เปิด short TFEX นะครับ TFEX นี่คือ S50 นะครับ แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสัญญา M แล้วนะครับ S50 M25 หรือใครที่เล่นสัญญา H อยู่เนี่ยมันจะหมดอายุสิ้นเดือนนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ short แบบ มีชั้นเชิงหน่อยนะฮะไม่ได้แบบโอ้กูอยากจะ short ตรงนี้กูก็ short เลยนะซึ่งในรายการเราก็เล่าให้ฟังทุกวันอยู่ แล้วก็3นั่นก็คือการเทรดทอง โดยที่กลุ่ม short TFEX นะครับ S50 แล้วก็กลุ่มเทรดทองเนี่ยเราก็มีกลุ่มให้นะครับก็ตามนี้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับใครที่สนใจก็ ทำตามกติกานะ ได้เข้าทุกคน แต่ใครที่ นะไม่ทำตามนี้ได้ไหม ไม่รับทุกกรณีโอเคไหมครับก็กติกามีไว้ให้ปฏิบัติตาม สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย